สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี อันนี้คู่จิ้นคู่ใหม่
คู่ใหม่
เออพี่น้องอ่ะคู่จิ้นพี่น้อง
อ่ะ อันนี้ไบร์ทไบร์ทเหรอคะ
คนละไซส์
ไบร์ทไบร์ทเปลี่ยนสี ไม่ใช่
เขาเรียกว่าขายืดด้วยนะ
เปลี่ยนสีและไซส์ด้วย
แล้วยืดด้วยนะเออค่ะ
ยืดยืด
จริงๆแม็กเมย์ไม่มาไบร์ทไม่มาเป็นเนสมา
ใช่ค่ะ
เราก็แอบมาด้วยกัน
เออเราก็แอบมาด้วยกันแรงมากเลย
วันนี้มาเชียร์ใครครับเป็นพิเศษ
พี่หนิม
อ่าพี่หนิมแล้วก็น้องนนท์ของเราค่ะใช่แล้ว
วันนี้ก็เลยใส่ธีมนี้มา
เขาเป็นลูกทุ่ง signature ค่ะเข้าได้ไหมคะ
ได้อยู่
อ่าได้อยู่นะคะ
ไงผมก็ได้อยู่เหมือนเป็นผู้ใหญ่บ้านไม่ใช่
เล่นตัวเองก่อน
เล่นตัวเองก่อน
อ๋อ
เป็นไงคะได้ดูตัวอย่างแล้วอยากดูอะไรจากหนังเรื่องนี้บ้างคะ
อยากฟังเพลงครับ เพราะผมไปดูหนังแล้วก็ได้ดูตัวอย่างในหลายรอบเพราะช่วงนี้ผมดูหนังบ่อยครับแล้วก็ทุกครั้งที่ได้ดูเรื่องนี้
ดูกับใครอะคะ
ดูกับเพื่อนแหมเอาซะแบบ
อ้าว
เราเล่น
ตะกุกตะกักนะคะ
เออแหมอย่าให้เล่นบ้างนะ
ไม่หรอกก็ ดูหนังบ่อย
ใช่ครับช่วงนี้ดูหนังบ่อยแล้วก็ได้ดูตัวอย่างหนังเรื่องนี้ทุกครั้งเลยแล้วก็อยากฟังเพลงมากเพราะแต่ละเพลงที่เขาร้องมาก็เพราะมากครับเป็นเพลงที่เราเคยได้ยินมาอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
เนสก็มาดู
ในก็เหมือนกันค่ะเห็นทั้งในโรงหนังแล้วก็ตามโทรทัศน์ค่ะคือเพลงเพราะแล้วแล้วก็เนื้อเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยคือ
เออใช่
มันจะร้อยด้วยเพลงเพราะๆค่ะก็เลยอยากจะมาดูว่าคือพี่หนิมบอกว่ามันจะมีแต่ละ part ใช่แต่ว่ามันจะอยู่ในเรื่องเดียวกันแล้วทุกอย่างจะร้อยด้วยเพลงแล้วก็เฮ้ยน่าดูเหมือนเป็นละครเพลงเป็นภาพยนตร์เพลงเรื่องหนึ่งที่แบบโอ้ยน่าสนใจแล้วก็เป็นเพลงลูกทุ่งด้วยค่ะคือเนี่ยก็ชอบเพลงลูกทุ่งเหมือนกันแล้ววันนี้จะมาฟังเสียงหวานๆแล้วก็ทั้งของพี่หนิมแล้วก็ของน้องนนท์ค่ะใช
อ่า แล้วไบร์ทไปไหนคะวันนี้ไบร์ท
่ วันนี้น่าจะติดงานมั้งคะใช่ค่ะ
อ่าแล้วเมย์ไปไหนคะเมย์
ก็น่าจะติดงานเหมือนกันนะ <laughs> ไฟแรงเฟิร์
ไปแล้วเวอร์
ไปกับพี่เมย์ไปด้วยกัน
ไปไปกับเมย์ไปด้วยกัน <laughs> ไปทำงาน
ใช่ค่ะไปทำงานค่ะ
ค่ะแต่พูดถึงพี่แม็กมีซิงเกิลเนี่ยค่ะ
อ๋อใช่ครับตอนนี้มีซิงเกิลครับเพราะมากๆเลยครับ
โอ้
<laughs> ชมตัวเองนะ
ขายอ่ะ
ชื่อเพลงหายใจไม่ออกครับ
ทำไมอะพี่
เขาตายเลยค่ะ
เพราะเวลาเราได้อยู่ใกล้คนที่เราชอบอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันไม่ได้มันรู้สึกอึดอัดแบบหายใจไม่ออกอะไรเงี้ย
ไม่ใช่เราแล้วล่ะเพราะเราไม่ข่าวแล้วเราไม่
ไม่ใช่หนูแล้วตอนนี้พี่เขาหายใจสะดวกมากๆเลย
แหม
แต่ เอ็ม วี นี่แฟนคลับเขาฟินฟิน
ถ้าตอนนี้ปล่อยออกมานิดนึงครับเป็นเป็น teaser ครับก็จะได้ดูกันเต็มๆวันที่สิบห้านี้ครับ
ทำไมพี่แม็กซ์ถอดเสื้อเหรอ
เออเห็น
ใช่ถอดเสื้อ
เราไม่ถอดกางเกงมา
รู้ได้ไงว่าไม่ถอด <laughs> อ่ะไปดูไปดู
ว้าวบ้าเหรอ ไม่ไม่เปิดหลังเฮ้ยวาเลนไทน์ไปเลยล่ะ
ก็อ่าก็เปิดหลังวันวาเลนไทน์ครับวันที่เขาเป็นคือวันวาเลนไทน์ก็คือพอคนแบบ ใช่ฟินกันแล้วเราเราก็แบบส่งให้กันได้เราชอบใครเราก็ส่งให้กันหลังวันวาเลนไทน์ได้ครับ ชอบใครเราก็แบบส่งให้เลยอย่างเงี้ย
ดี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  เขาไม่ต้องส่งแล้ว
<laughs>
เขาพูดกันเลย
เขาชอบพี่
รู้ได้ไง
ริวจิอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ส่งให้สามคนดีกว่าโบ๊ทริวจิเบนซ์เงี้ยจะได้ฝึกร้องกัน
อ๋อให้ขายของตัวเองไปอีก
<laughs> สามเต้นเต้น
ดีดี
ค่ะ
เต้นเลย
อืม
เห็นน้องเนสเห็นว่าใกล้ปิดกล้องแล้ว
ใช่ค่ะสงครามเพลงก็จะปิดกล้องแล้วค่ะ
เอ๊ะสงครามนางงามหรือเพลงที่
เพลงค่ะเพลงค่ะ
อ๋อไม่ใช่นางงามใช่ไหมคะ
no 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 อาจจะสวยเหมือนนางงามแต่อย่าสงอย่าอย่าสับสนนะคะ
โน
ค่ะ
สงครามเพลงค่ะหญิงแซบจะปิดแล้วค่ะก็เพิ่งถ่าย ซีนกับพี่เต๋าภูสินไป <gasps> น่ารักพี่เต๋าน่ารักค่ะใช่ก็เป็น
อุ้ยพี่เต๋า
partner ในการเล่นได้ดีมากๆเพราะพวกเราต้องมีกระชากดึงแขนดึงขาบ้างแล้วก็ต้องแบบสบายใจที่พี่เต๋าบอกว่าเฮ็ดโลดเฮ็ดหยังก็เฮ็ดโลด
บอกคน
ใช่
ทำร้ายร่างกายชอบ
อีสาน
ใช่
เขาใช้ชอบใช้กำลัง
ใช่ค่ะเป็นคนชอบใช้กำลังว่าเป็นกำลังละคร
<laughs> อ๋อ
ใช่ค่ะก็ปิดเรื่องนี้แล้วก็
ล่าสุดเห็นบอกจะมีละครใหม่
ใช่ค่ะเรื่องไฟเปลี่ยนสี
อ๋อเล่นอ๋อเล่นเป็นอะไรคะนีออน
<laughs>
เป็น
เป็นไฟอยู่กองถ่านค่ะพี่แจ๊ค
เปลี่ยน
แต่เห็นบอกว่าบทแซ่บบทเป็นแบบเปรี้ยว
บท เปรี้ยวมากค่ะก็ แซ่บอะดูจากเสื้อผ้าหน้าผมวัน fitting ก็แบบว่าเผ็ดร้อนมากๆต้องรอติดตามค่ะก็ปิดเรื่องนี้ก็ต่อเลยเปิดต่อเลยบางทีอาจจะถ่ายควบกันเพราะว่า
ค่ะ
ทางสงครามเพลงก็ยังมีซีนแบบว่าที่ต้องเข้าอยู่
เก็บรายละเอียดอยู่
ใช่ค่ะ
ค่ะส่วนวาเลนไทน์อะเจ้าเฮ็ดหยังอะเจ้าเฮ็ดหยัง
วาเลนไทน์เป็นวันอาทิตย์นะคะก็คุณแม่กลับมาจากขอนแก่นพอดีก็จะพาคุณแม่ไปดินเนอร์ค่ะเป็นความรักแบบครอบครัว
ความรักแบบเพื่อนล่ะคะพี่ไบร์ทไปไหนอะ
ใช่ อะไรนะคะ
พี่ไบร์ทไปไหน
อ๋อก็
อยู่กับหมาตัวใหม่
น่าจะใช่ค่ะน่าจะใช่ค่ะอืม
อ่ะวาเลนไทน์อยู่ไหนคะ
อ่าคิดว่าน่าจะไปปีนผาครับ เป็นผาจำลองใช่ครับ
ไปกับใครอ่ะ
น่าจะ ฮะไปกับเพื่อน <laughs> ตลอดเลยเลย
เพื่อนอีกแล้ว เบื่อจัง
ไม่ต้องมี partner ในการปีนเพราะว่าเวลาเราปีนเราต้องมีคน save ไง
พ่อจาจาจา
ไปหลายคนไม่ได้เป็น
แต่พี่เมย์ตัวบางมากเลยนะ
<laughs> วันนั้น save ให้ตัวลอย
อ๋อ ไปมาแล้วเขาบอกแล้วไปด้วยกันมาแล้ว
จริงเหรอ
<laughs> อะไรล่ะ
แฟนมากเลยอ่ะ
แหม
แต่ว่าก็อ่ะฝากบอกความรักถึงแฟนๆและแฟนคลับน้องก็ได้
ค่ะ
ครับก็ยังไงวันที่สิบสี่กุมภานี้เป็นวันแห่งความรักแล้วก็ไปเรามีความรักเราก็แบบแสดงออกกันได้ครับพอดีพองามแล้วก็จะลืมฟังเพลงของผมครับหายใจไม่ออกแล้วครับวันที่สิบห้าครับ <laughs> ขายของขายของ
แล้วฟังแล้วมันจะหายใจออกไหม
หายใจออกดิพอฟังแล้วฟินไงหายใจออกได้
อ๋อ ดีมาก
เออพี่เนส
ของเนสนะคะวันวาเลนไทน์เป็นทุกวันค่ะ อืมเราต้องทำให้ทุกวันมีความรัก
โอ้โห
ขนลุกเลยพูดเองยังขนลุกเองเลยอะ
หวานจัง
ปวดเข้าห้องน้ำ
เออห้องน้ำอยู่แก้พอดีไม่จะบอกว่าไม่จำเป็นต้องเป็นวันวาเลนไทน์ค่ะแล้ว
ค่ะ
อ่าฮะ
ก็สามารถมอบความรักให้กับคนที่เรารักหรือว่าคนที่เราอยากจะรัก
พ่อแม่ก็ได้นะ
เออนั่นแหละก็มอบให้เขาได้ทุกวันค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นวันที่ สิบสี่ กุมภาค่ะ
ใช่
ใช่แล้ว
พี่เมย์พี่ไบร์ทแล้วก็มอบให้ทุกวันเลย
โยงเข้ามาตลอดเลยนะ
เออ โยนโยนมาตลอดเลยแล้วพี่แจ๊คอะพี่แจ๊คอะคะวันที่ สิบสี่ กุมภาพี่แจ๊คมีไปดินเนอร์ที่ไหนคะ
อ๋อ ไปทำงานค่ะ
ที่ไหนอะคะ
ก็หลายที่เหมือนกันอ๋อ
แล้วก็วันที่สิบห้าอย่าลืมนะครับฟังเพลงของผม
อ๋อ เนี่ยวันนี้จะเริ่ม search ไว้แล้ว
search search
search รอแล้ว
เฮ้ยซ้อมเต้นด้วยซ้อมเต้นด้วย
ถอดกางเกงไหมคะ
ถอดเอ้ยไม่ใช่
ซ้อมเลยเหรอไม่ต้องซ้อมมั้งอืม
<laughs> ถอด
โอ้พักก่อน
<laughs>
อ้าวค่ะ
เรียกว่าจุใจที่สุดเอาไปลง
ค่ะ
YouTube อยู่แทสอยู่แตสอยู่โป๊ปกันได้เลยนะคะ
โอ้ยไม่ อยู่แต่มีด้วยเหรอ
อยู่แตส